พาไปชมสวนคุณสกุลเวชลูกค้าที่ใช้ตามแนวทางร้านคลังเกษตรบางเขน ในคลิปลูกค้าจะใช้ตัวตัวนัวสปีด ตัวนัวสปีดเป็นแบคทีเรียกลุ่มบาซิลลัสเจ็ดสายพันธุ์ จุลินทรีย์เชื้อสด ช่วยในการเบียดคุมโรค ฆ่าเชื้อโรค ย่อยเศษพืชในโคนให้กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติ ปรับโครงสร้างดินและฟื้นฟูระบบราก กระตุ้นการแตกรากได้ค่ะ
มาอยู่ที่สวนอ่าคุณลุงสกุลเวชค่ะ
หรือหลวงตาลอด
หนองตะลอดกระ
เจจัน
กระเฉดนะคะ จังหวัดระยอง
กำลังแตก แตก
กำลังแตก
กำลังแตกยอดออกมา
ได้ คุณลุงฉีดพวกชุดล้างโรคไปเนาะนี่เพิ่งฉีดเลย
ครับสองสองสองครั้ง
ชุดล้างโรคจะมีเจคีนไซลิงสปริงลีฟค่ะ ขยายท่อน้ำเลี้ยง ขยายท่อน้ำท่ออาหารเพิ่มการแตกรากแตกใบ แล้วก็นี่ ลุงเป็นลูกค้าประจำนะคะ ใช้ทุกตัวเลย ใช้แร่ด่างใช้อะไรเยอะแยะมากเลย อันนี้ล่าสุดคุณลุงหมักตัวตัวนัวไปใช่ไหมคะ
ครับ
ตัวนัวนี่หลังจากใช้ไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใบมันเขียวเข้มนะต้นนี้ไม่มีใบฉีดไปแล้วใบมันเข้ม
ตอนนี้เรามาตอนเย็นนะคะ
ครับ
ใบจะไม่ได้สดชื่นเท่าไหร่
ต้นนี้มันจะตายอ่ะฟื้นแล้วมา
ค่ะ อ๋อ ตัวนี้ฉีดอะไรไปบ้างคะคุณลุง
เนี่ยโมโนเนี่ยแล้วก็ล้างโรคเนี่ย
โตนัวสปีดชุดล้างโรค
แต่มันฟื้นแล้วแบบยอดมันไม่มีแต่มันฟื้น
อื ม
จากมันจะตายอ่ะ
ทิ้งกิ่งออกมาเลยนะคะ ตอนแรก
ใช่ใช่ อย่างต้นตรงนู้นอ่ะแตกเห็นชัดเลย
ได้ค่ะเดี๋ยวไปดู
ลำไยก็ฉีดนะ
ลำไยก็ฉีดอ๋อโอ้โหลูกดกเลย
นี่ไงดูลูกสิ โมโนสปีกเหมือนกันเนี่ยสองเที่ยวแล้ว นี่ล้างโรคนี่จากไม่มีใบอ่ะใบเต็มแล้ว
ล้างโรคบกตัวนัวสปีดนะคะ
ใช่เนี่ย ใบเต็มเลย ครับครับ ครับ จากงันอยู่เฉยๆอ่ะ แตกเต็มต้นเลย
อืม
นะ กำลังแทงเป็นแถวเลยเนี่ย
เดี๋ยวหนูดู
ตอนนู้นน้ำมันท่วม
อืม
น้ำมันท่วมอันนี้เอาแร่ด่างกับโมโนสปีกใส่พื้น
อื
ปรากฏว่า
ม
ฟื้น
ฉีดที่โคนเลยใช่ไหมคะ
ฉีดรอบเลยต้นนี้
ตัวนัวสปีด ค่ะ
มันมีลูกเนี่ยธรรมดามัน ใบมันจะร่วงนี่ใบมันไม่ร่วงเจอโมโนสปีกเข้าใบไม่ร่วงนะ
อ๋อ ปกติจะร่วงใช่ไหมคะหลังเก็บเกี่ยวผลผลิต
ร่วง นู่นไงที่ไม่ได้ฉีดโมโนนู่นตัวอย่าง
ตัวนี้ต้นนี้ใช่ไหมคะต้นกลาง
ตอนนั้นแหละไม่ได้ฉีด เพิ่งจะฉีดได้สองวัน เพราะไอ้ลอง
อันนี้คือต้นที่เว้นไว้ลองไม่ได้ฉีดตัวนัวสปีดนะคะ
อ่าใช่ลองลอง
อ๋อ ก็คือจะแตกต่าง เห็นได้ชัดเลย
ใช่แตกต่าง
<laughs>
จากอันเนี้ยเนี่ยยอดมาหมดแล้วนะ
ค่ะ
ใบก็เริ่มแตกเขียวเข้ม
พอดีมันครึ้มๆหน่อยนะคะ แสงอาจจะ ต้องคอยปรับ อืม อาจจะต่างจากต้นที่ไม่ได้ฉีดนะคะ
ใช่เนี่ยต้นมันได้ฉีด
ฉีดคุณลุงฉีดไปกี่รอบแล้วคะตัวนัว
เนี่ยรอบเดียวเนี่ยกำลังฉีดจะรอบสองเนี่ยอีกสามวันเนี่ย
อ๋อตัวนัวฉีดไปรอบเดียว
หมักให้ได้ยี่สิบ ยี่สิบชั่วโมงก่อน
อืม
แล้วจะฉีดลูกด้วย
แต่คุณลุงหมักอัตราเข้มข้นก็คือห้าลิตรต่อหนึ่งกระปุกนะคะตัวนัวหนึ่งกระปุก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
แต่จริงๆเราสามารถขยายเป็นสิบลิตรได้นะคะคุณลุงกลัวฉีดไม่หมดนะคะ
ก็เลยเอาเข้มข้น
เพราะว่าตัวนัวสปีดเนี่ยมันเป็นจุลินทรีย์เชื้อสด ก็คือหลังจากหมักอะค่ะ จะอยู่ได้ประมาณทักสิบห้าถึงยี่สิบวัน
ใช่
คุณลุงใช้น้อยก็เลยหมักอัตราเข้มข้นก็คือ อ่าหนึ่งกระปุกต่อน้ำห้าลิตรค่ะ นี่ก็ยังมีลูกหลงเหลืออยู่บ้างนะคะ
อืม
บางต้น
เหลืออีกห้าร้อยกว่าลูก
อืม
เนี่ย นี่ก็โมโนแล้วเนี่ย จากใบไม่มีอะฟื้นแหละ
จากใบไม่มีนะคะ ตัวนัวสปีด
พอทำตามระบบแล้วมันจะไปอย่างขนาดนี้เลย
แล้วก็เดี๋ยวก่อนตัดก็น่าจะเบ่งได้อีกเยอะเลยค่ะ
ไม่เป็นโล
อืม
ก็จากพ่อค้าเข้ามาบอกว่าโอ้ย ลูกใช้ไม่ได้เลย ไปมาลงกล่องได้เพียบ
<laughs> ลงกล่องได้เพียบเลย <laughs> ใช้แร่ด่างในการเบ่งนะคะ แล้วก็สลับกับพวกสามกษัตริย์
ใช่ ลูกยังใหญ่เลยต้องดูข้างนี้
อืม จริงๆเรามาวันที่ฝนครึ้มไปหน่อยนะคะ แสงอาจจะไม่ค่อย แต่คือลูกเบ่งสวยมากเลยค่ะ
สวยต้นนี้มีสามชุดเอาหมด
อืม
นี่ชุดที่สาม
ชุดที่สามนะคะ แต่ถ้าต้นไหนที่ไม่มีลูกแล้วคุณลุงก็จะฉีดชุดล้างโรคบอกตัวโนสปีด
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็จะแตกราก คือจะแยกฉีดนะคะ
ใช่ใช่
ตามแนวทางมากี่ปีแล้วคะคุณลุง
เนี่ยปีที่สอง
ปีที่สองเนาะ
ปีที่ปีที่แล้วยังไม่เต็มรูปแบบปีนี้เล่นเต็มรูปแบบเออลูกมันกลมนะแล้วมันก็มา
อืม ค่ะ
ทำได้เหมือนใจนึกอ่ะ
<laughs> ต้นที่ไม่ไม่ดีไม่มีใบก็ฟื้นเนาะ
ทีแรก ฟื้นฟื้น
ค่ะ
ก็กะว่าเอาโมโนสปีกลงอีกเที่ยวสงสัยใบมันจะมาเต็มฟื้นเพราะว่าเที่ยวแรกมันฟื้นอ่ะ
ค่ะ
เที่ยวสองมันต้องฟื้น เนี่ยอย่างลูกเนี้ยมันลงกล่องได้มั้ย
อื
มันไปสวยกลมบ้องเนี่ย
ม ค่ะ เต็มภูเลยเนาะ
เต็ม
ผลพวงของการใส่แร่ด่างค่ะ
ไอ
กับสามกษัตริย์ชุดบำรุงลูก ลุงก็ใส่ให้ลำไยด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ดกเลย
ลูกโตด้วย
ลูกโตเลย แล้วก็ช่วงนี้เป็นนอกฤดูด้วยค่ะ โอ้ดดกมากจริงๆ
พ่อค้ามาบอกอุ้ยมันไม่โตหรอกปล่อยลูก
อันนี้คือผลพวงใส่ทุเรียนด้วยก็ลำไยได้กินด้วยนะคะ
ได้กินด้วยโลกเนี่ย
ดกเลย
สามช่อสี่ช่อก็ได้โลแล้วเนี่ย
อืม สามช่อสี่ช่อโล <laughs> ขอบคุณค่ะ
ให้คนสวยลูก ให้คนสวยไปกิน
โอ้จะดกมากเลย
เมื่อวานยังเอามาสิบเลย
<laughs>
จะมาใส่ทุเรียนรุ่นเนี่ยรุ่นนี้แหละ
เบ่งลูกค่ะ ใส่เบ่งลูกได้
ใช่มัน
แล้วก็ต้นที่เก็บเกี่ยวผลผลิตก็ใส่ในการล้างดินค่ะฟื้นต้น
ใช่
ควบคู่กับการฉีดชุดล้างโรค
อ้าวไม่ได้ให้ดูมะนาว
ค่ะ
ใส่มะนาว
มะนาว ต้องทำร้านค้ำเลยนะคะ
เนี่ยดูนี่เนี่ย
ดกมากเลย
ดกมาก
ลูกโตด้วย
ผลพวงของแร่ด่างนะคะ ใส่มะนาวก็ดก
ค่ะ
ลูกโตด้วย อันนี้เดี๋ยวจะเทียบกับมือให้ดูนะคะ เหมือนส้มอะค่ะ มะนาว แต่ดกมาก ต้องทำร้านให้เลยนะคะ ค้ำไว้ เดี๋ยวต้นล้ม